พี่เต้พี่เต้ ยังไม่เปลี่ยนรองเท้าอ่ะ ดูเขาเล่นอ่ะเล่นเป็นเหรอ
เล่นไม่เป็นก็ถึงซื้อมาแล้วก็ฝึกไงตั้งใจจะฝึกให้เป็นเนี่ย
นึกยังไงมาเล่นอ่ะ
เต้ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อย่าเล่นนะจำไว้เลยนะอย่ามาเล่นนะสเก็ตบอร์ดมันอันตราย
คนเรามันก็มีปมในใจนะ ตอนเด็กมันอาจจะไม่ได้เล่นโตขึ้นมาก็เลยอยากจะลองเล่นดู เล่นเป็นป่ะไม่รู้อ่ะแต่ในเมื่อถึงเวลาแล้ว มันก็ต้องลอง
เดี๋ยวก่อนมัน
เหนื่อยไหมพี่เต้ ดื่มน้ำก่อน น้ำดื่มเอ็กพลัสน้ำดื่มอัลคาไลน์เป็นน้ำดื่ม ธรรมชาติ100%
พี่ว่าพี่ทำไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยวันนี้พี่ทำไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้พี่ทำไม่ได้นี่ ดูอย่างน้ำดื่มเอ็กพลัสสิเขายังมีส่วนของอัลคาไลน์เลยนะเนี่ยเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพด้วยกินแล้วอ่ะ พี่ต้องมั่นใจสิ
ก็คงจะจริงอย่างที่หนูพูดนะเมื่อก่อนน้ำดื่มมันก็เป็นน้ำดื่มทั่วๆไปแต่วันนี้มันมีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพอย่างเช่นน้ำดื่มเอ็กคัส ที่เขาบอกว่ามีส่วนเป็นด่างมีฤทธิ์เป็นด่างทำให้กินแล้วรู้สึกสดชื่นช่วยทำให้ ร่างกาย balance ชีวิตได้
น้ำดื่มเอคพลัส เสาะแสวงหาสิ่งดี ๆ เพื่อคุณ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์ต่าง ๆ ด้วยโมเลกุลขนาดเล็กสามารถซึมเข้าสู่เซลล์ของร่างกายได้อย่างดี
เฮ้ย พี่ว่าไม่ไหวว่ะพี่ว่าพี่แก่เกินไปแล้วเล่นไม่ไหวหรอกไม่เหมือนเด็กแล้ว
อ่ะพี่เอาน้ำไปกินก่อน
น้ำดื่มเอ็กพัทอีกแล้วเหรอเมื่อกี้พี่ก็กินไปแล้วหนูก็เห็นอยู่
เฮ้ย เมื่อกี้มันขนาดใหญ่ขนาด 552 มิล L แต่ขนาดนี้เป็นขนาด 345 พกง่ายทานง่าย หมดเดียวขวดเดียวก็หมดแล้ว
อ๋อ ก็ดีนะมันสำหรับพกพานะ มาเดี๋ยวพี่จะลองสู้อีกสักตั้งหนึ่ง พี่เต้รู้แหละพี่เต้ว่าถ้าพี่เต้ฝึกเองไม่มีทางรอดแน่เหมือนกับร่างกายที่มันขาดน้ำอ่ะเพราะร่างกายมันต้องการน้ำวันละ8 แก้วเช่นเดียวกับพี่เต้อ่ะพี่เต้ว่าต้องการโค้ชเดี๋ยวพี่เต้จะไปหาโค้ชมาสอนพี่เต้เล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่า นาย สอนสเก็ตหน่อยดิ
ได้ครับ
สอนเก็ตหน่อยสอนเก็ตหน่อยมา
ได้ครับ
เข้ามา
เอาแบบไหนกัน
พี่ยังทรงตัวไม่ได้เลย
การทรงตัวพี่ถนัดเท้าไหนครับ
พี่ถนัดขวาครับ
ขวานำใช่ไหมครับ
ขวานำ
ไปลงพื้นนั้นไหมครับมันจะแบบ
ไป
แค่ครับ
ให้ตัว
อ๋อ
ย่อ เวลาเตะย่อแล้วเวลาจะเอาเท้าขึ้นก็ ย่อ
แล้วจะยกได้ยังไง ไม่ยกอ่ะ ยกเบาเลย แต่ว่าเมื่อกี้พี่ลองเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวไม่ได้อ่ะ
เพราะมันเป็นแผ่นปลอมครับมันไม่ใช่ไม้เปิด พักมันคนละไอ้นี่ครับมันเป็นพักแบบเหล็กธรรมดา
อ้าวนี่ของปลอมเหรอ
ใช่ครับมันดู ลองเล่นได้ครับ
จริงอ่ะอันนี้ของปลอมมันกลายเป็น ปลอมพี่ก็เลยเลี้ยวไม่ได้เหรอ
ใช่ครับอันนี้จะเลี้ยวได้เลย มันจะลื่นกว่าด้วยครับ
ง่ายกว่าเยอะเลย นี่รู้สึกว่าง่ายกว่าเยอะเลย โหจะมาเจอสเก็ตปลอมเสียดายว่ะเหมือนดื่มน้ำเลยถ้าดื่มน้ำไม่ดีมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพอะนะ มันเหมือนน้ำดื่มเอพัทอะเพราะว่าเป็นน้ำดื่มธรรมชาติ 100% ถ้าดื่มน้ำมันเนี้ยเชื่อว่ามันก็ไม่ได้เจอแต่ของปลอมหรอกอย่างน้อยก็เจอของจริงแล้วก็ของดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ซื้อใหม่ พี่ซื้อใหม่โอ้ได้ของปลอมเสียใจมากเลย ตอนนี้รู้แล้วเมื่อกี้มันเล่นได้เว้ย คือพอลองเล่นของจริงอ่ะเล่นได้เว้ยเนี่ยอันนี้คือของจริง น้องให้ยืมมาเล่นได้เลี้ยวได้ไปต่อได้หลงเล่นของปลอมอยู่ตั้งนานมันกลายเป็นเล่นไม่ได้ แต่น้องมันก็เล่นได้อยู่ดีของปลอมก็อย่างว่าเนอะสุดท้ายเราก็รู้แล้วล่ะว่าเราอะทำได้มันก็เหมือนกับน้ำดื่มมันแหละแค่เราดื่มเข้าไปมันก็รู้สึกสดชื่นแล้วเหมือนน้ำดื่มเอพัทช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นผมบอกเลยนะ ไม่ธรรมดาขอบคุณมากน้ำดื่มวันนี้น้ำดื่มเอพัทสามารถหาซื้อได้ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมลองเล่นโชว์ให้ดูอันนี้ยืมสเก็ตบอร์ดน้องมาเล่นได้จริงได้จริงรอดู น้ำดื่มตาเอกพลัสน้ำดื่มธรรมชาติจากแหล่งน้ำธรรมชาติบริสุทธิ์ใสสะอาดปราศจากการปรุงแต่งและสารเจือปนอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายช่วยปรับสมดุลของร่างกายระหว่างค่าความเป็นกรดและด่างโมเลกุลขนาดเล็กดูดซึมเข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสามารถสั่งซื้อได้แบบออนไลน์แล้วที่ www.egpluswater.com Lazada Shopee JD Central หรือทางร้านค้าชั้นนำสยามพารากอน เอ็มควอเทียร์ เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ โพรเมนาด คิงพาวเวอร์ ท็อปมาร์เก็ต กูเมดมาร์เก็ต เดอะมอลล์ โฮมเฟสมาร์ท ฟู้ดแลนด์ และอื่นๆอีกมากมาย